สวัสดีครับวันนี้พา ไปเลาะชมถนนนะครับ สามตำบลกระเพาะหมูนะครับอำเภอพระประแดงนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ถนน ทรงธรรมนะครับจากตลาดพระประแดงมานะครับ แถวหน้าวัดทรงธรรมนะครับ ก็จะไปทางตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ลอด วงแหวนนะครับ ลอดสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับ บริเวณนี้เป็นสวนศรีนครเขื่อนขันนะครับ แล้วก็ ข้ามขึ้นสะพาน คลองลาดโพนะครับ เป็นเส้นทางที่จะไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับแต่ว่าเป็นสามตำบล กระเพาะหมูอำเภอพระประแดงนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นวัดคันลัดนะครับ ตอนนี้เป็นถนนเพชรหึงนะครับ แถวนี้เป็นตำบล ทรงขนองนะครับอำเภอพระประแดงนะครับ สำหรับท่านที่จะไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งก็มีป้ายบอก ตลอดนะครับ ใช้ถนนเพชรหึงนะครับถ้าจะไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นตำบลบางยอนะครับ สำหรับ ท่านที่จะไปบางกอบัวก็มีรถสองแถวนะครับ พระประแดงบางกอบัวนะครับ นะครับข้างหน้าก็จะเป็นตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับเลี้ยวขวานะครับ ไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับเลี้ยวขวานะครับ อันนี้จะตรงตรงไปนะครับตรงไปว่าไปทางไหนได้บ้างนะครับ สำหรับท่านที่จะไปตลาดบางน้ำผึ้งก็เลี้ยวขวาตะกี้นะครับ เลี้ยวขวาตรงบริเวณน่าจะเป็นถนนเพชรหึงสามสิบเนี่ยนะครับ แถวนี้เป็นตำบลบางกอบัวนะครับ แต่แถวนี้เป็นเขตตำบลบางกอบัวนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในนะครับ รู้สึกว่าธรรมชาติดีนะครับ แถวตำบล บางกอบัวเนี่ยนะครับ อำเภอพระประแดงนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับตำบลบางกอบัวนะครับ อำเภอพระประแดงนะครับ ถนนก็แคบ นิดหน่อยนะครับ มาดูกันว่าถนนเส้นนี้จะไป สุดที่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้เป็นเขตตำบลบางกระเจ้าแล้วครับ มีปั่นจักรยานด้วยนะครับ เป็นตำบลบางกระเจ้านะครับ อำเภอพระประแดงนะครับ ถนนก็แคบนะครับ เป็นถนนวนรอบ ตำบลกระเพาะหมูนะครับอำเภอพระประแดงนะครับ ไปอีกก็จะมีท่าเรือข้ามฟากนะครับเป็นตำบลบางกระเจ้านะครับ ถือว่าบรรยากาศดีมากนะครับ เป็นถนนวนรอบนะครับส่วนมากก็จะเหมาะแก่การมาพักผ่อนนะครับปั่นจักรยานนะครับ อากาศดีมากนะครับ มีโอกาสพามาชมนะครับ ตำบลกระเพาะหมูนะครับอำเภอพระประแดงนะครับ เป็นเกาะนะครับแถวๆนี้นะครับ ส่วนมากจะปั่นจักรยานกันนะครับ เป็นถนนที่คดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมานะครับ สำหรับปั่นจักรยานนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ต่างชาติชอบนะครับปั่นจักรยาน ครับนี่ก็เป็นตำบลบางกอบัวนะครับ เป็นเขตตำบลบางกอบัวนะครับ สามตำบลกระเพาะหมูก็จะมีบางน้ำผึ้งบางกอบัวแล้วก็บางกระเจ้านะครับ ถนนหนทางก็คดเคี้ยวนะครับ ออกมา วนออกมาถนนเพชรหึงแล้วนะครับ ออกมาจากตำบลบางกอบัวแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตำบลบางน้ำผึ้งนะครับ ตำบลบางกระเจ้านะครับ ก็จะอ้อมนะครับ อ้อมกลับมา กลับมาบางกอบัวแล้วก็ตำบลบางน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งเป็น ตำบลกระเพาะหมูของอำเภอพระประแดงนะครับ ช่วงแม่น้ำเจ้าพระยาโค้งนะครับ โค้งจากพระรามสามแล้วก็โค้งไปบางนาแล้วก็โค้ง เข้าพระประแดงนะครับ ตรงข้ามกับ ตำบลบางกระเจ้าก็จะเป็น คลองเตยครับ เป็นคลองเตย เป็นเขตคลองเป็นเขตคลองเตยนะครับ กรุงเทพนะครับ เขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร ส่วนบริเวณนี้เป็นเขตตำบลบางกอบัวอยู่นะครับ ถนนเพชรหึงนี่นะครับ นะครับ เป็นรถสองแถวที่ จะไปท่าน้ำพระประแดงนะครับ ที่เป็นขากลับแล้วนะครับ เป็นเป็นขากลับมาแล้วครับ หลังจากไปอ้อม ตำบลบางกระเจ้ามานะครับ บางกอบัวบางกระเจ้ามานะครับ ก็อ้อมกลับมา ที่เดิมนะครับ เพื่อจะกลับไปพระประแดงนะครับ หน้านี่เลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่จะไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ เป็นตำบล บางน้ำผึ้งนะครับ แต่แต่ไม่เข้านะครับ จะตรงไปพระประแดงนะครับนี่ครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่จะเป็น ไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ วัดบางน้ำผึ้ง ในบางน้ำผึ้งนอกนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับพระประแดงแล้วนะครับ พามาสำรวจ สามตำบลกระเพาะหมูอำเภอพระประแดงนะครับ บางน้ำผึ้งบางกอบัว บางกระเจ้านะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ